เฮ้ยสวัสดีครับนักเรียนทุกคนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับวันนี้ในคณิตศาสตร์นะครับระดับประถมศึกษาปีที่สองสสวท เล่มที่สองเป็นเรื่องการหารนะครับบทที่ หกจุดสาม หกจุดสาม นะครับมีความคล้ายคลึงกันมากนะครับคุณครูได้จัดทำมาเป็นอย่างดีเพื่อความเข้าใจง่ายของนักเรียนนะครับเป็นเรื่องการหาผลหารโดยใช้ตัวนับ ย่อ ฮัลโหล โย สวัสดีครับนักเรียนอันนี้เป็นโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับเป็นโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการหาผลหารใช้ตัวนับ หกจุดสาม นะครับถ้านักเรียนดูในหนังสือก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับ หกจุดสาม นะครับสสวทเล่มสองบทที่หกการหารประถมศึกษาปีที่สองนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับนักเรียนครับก่อนอื่นนะครับคุณครูแนะนำก่อนว่าจะต้องอ่านโจทย์แบบระมัดระวังละเมียดละไมนะครับเราถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ตัวนับนะครับหกอันมีหกอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ แบ่งเป็นกลุ่มนักเรียนสังเกตตัวนี้นะครับแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละสองอัน แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสองอันนะครับได้กี่กลุ่มนะครับ แบ่งเป็นกลุ่ม ถ้าเราแบ่งเป็นกลุ่มแล้วในกลุ่มเนี่ยมีสองอันนะครับหมายความว่าในกลุ่มเนี้ย เอามาใส่สองอันจบ เราก็ เอา เอา เอาขอบเขตหรือว่า เอามาใส่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเอามาใส่อีกกลุ่มหนึ่งจน ตัวนับนั้นหมดไปนะครับ อันนี้ก็คือการแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสองอัน ได้สองอันปุ๊บจบได้สองอันปุ๊บจบได้สองอันปุ๊บจบนะครับได้สองอันปุ๊บจบนะครับโอเคเราก็มาเริ่มกันเลยคุณครูเขียนกลุ่มนี้ก่อนกลุ่มแรกนี่ก่อนนะครับได้สองอันปุ๊บจบ ครูก็ใช้ตัวแรกไปชึ้งนะครับ ใช้ตัวแรกไปใส่เข้าไปหนึ่งอันนะครับ ใช้ตัวที่สองชึ้ง แบ่งเป็นสองอันนะครับคุณครูก็ เอามาอีกอันหนึ่งนะครับใส่ไป พอเสร็จปุ๊บอันนี้ก็คือกลุ่มละสองอันได้กลุ่มได้กลุ่มที่หนึ่งนะมีสองอัน คุณครูก็สร้างวงกลม สร้าง วงไข่ <laughs> นะครับกลุ่มที่สองคุณครูก็เอามานะครับ เอามาอีก สองอันมาใส่กลุ่มที่สองนะครับ แล้วก็เอามาอีกสองอัน มาใส่กลุ่มที่สองนะครับ โอเคจบพอจบเสร็จแล้วปุ๊บ มันมันยังเหลือตัวอีกคุณครูก็สร้างอีกกลุ่มหนึ่งนะครับสร้างวงกลมเอ่อสร้างรูปไข่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ เอามาใส่นะครับเอามาใส่ เอาตัวที่เหลือมาใส่นะครับ คุณครูก็เอาทั้งสองตัวเลยนะครับมาใส่นะครับ เอาทั้งสองตัวเลยมาใส่นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าคุณครู ได้อ่านอย่างถี่ถ้วนว่าแบ่งเป็นกลุ่มนะครับ แบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละสองคุณครูใส่ทีละกลุ่มให้ครบก่อนนะครับ คุณครูก็ไม่รู้หรอกมีกี่กลุ่ม แต่ว่า คุณครูก็สร้างวงกลมวงกลมแรกเป็นกลุ่มแรกนะครับ แล้วก็เอาเม็ดกระดุมหรือเม็ดอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับตุกเป็นตัวนับเอามาใส่ สองอัน เสร็จแล้วก็สร้างอีกกลุ่มหนึ่งก็เอามาใส่ ก็เอามาใส่อีกสองอันนะครับ เสร็จแล้วก็สร้างอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาใส่อีกสองอัน แล้วมันก็หมดพอดี ปรากฏว่ามันก็คือมีหกอัน แบ่งเป็นกลุ่มละสองอัน ได้ทั้งหมดกี่กลุ่มนะครับ ถ้าเกิดเราเขียนเป็นตัวเลขนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตัวเลข มีอยู่หก อันนะครับ แบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละสองนะครับ แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสองก็คือหารสองนะครับ แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสอง แล้วก็ มันก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สามนะครับ สามอะไรครับสามกลุ่มนะครับ คุณครูขออนุญาตเขียนอันนี้นะครับ สามกลุ่ม มี หก อัน เขียนเป็นภาษาพูดนะครับ มีหกอัน แบ่ง กลุ่มละนะครับ แบ่งกลุ่มละ สองอัน ได้ สามกลุ่มนะครับ ได้สามกลุ่ม อันนี้คือเป็นภาษาพูดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกข้อหนึ่งครับ เราจะเข้าใจ มากยิ่งขึ้นย่อ โยนะครับ ในข้อที่สองนี้นะครับ เรา มีโจทย์ที่ลักษณะคล้ายๆกัน แต่นักเรียนจะต้องอ่านด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะอ่านไม่ระวังทำไม่ได้แน่นอนนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นักเรียน ในข้อที่สองตัวนับหกอัน แบ่งเป็นสองกลุ่ม เขากำหนดไว้เลยว่าต้องแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ ในข้อที่หนึ่งเมื่อกี้แบ่งเป็นกลุ่มละ หมายถึงว่าหนึ่งกลุ่มเนี่ยมีสองอันนะครับ ในข้อเมื่อกี้ มีกี่กลุ่มก็ไม่รู้ล่ะ แต่ว่าในในหนึ่งกลุ่มต้องมีสองอัน แต่อันนี้แบ่งเป็นสองกลุ่มกำหนดกลุ่มมาให้เลย เมื่อข้อที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้กำหนดกลุ่มนะครับ แต่ว่าในกลุ่มเนี่ยจะต้องกำหนดว่ามีสองอัน แต่อันนี้กำหนดกลุ่มสองกลุ่ม ซึ่ง ในหนึ่งกลุ่มเนี่ยมีกี่อันไม่รู้ล่ะ ไม่รู้ล่ะ แต่ว่ามีสองกลุ่มนะครับ นักเรียนต้องระมัดระวังตรงนี้นะครับ อันนี้คือความแตกต่างจากข้อเมื่อกี้นะครับ แล้วมันก็จะมีผลกระทบต่อการคิดคำนวณ ได้กลุ่มละกี่อันนะครับได้กลุ่มละกี่อันอันนี้เขาถามว่าในนั้นมีกี่อันนะครับในหนึ่งกลุ่ม แบ่งเป็นสองกลุ่มทีนี้คุณครูก็ทำยังไงครับคุณครูก็เขียนเป็น สองกลุ่มนะครับเขียนเป็นสองกลุ่มเลยนะครับ แบ่งเป็นสองกลุ่มแบบนี้เอ่ออันนี้อาจจะเล็กไปนิดนึงคุณครูก็เขียนให้มันใหญ่ขึ้นนะครับคุณครูเขียนเป็นสองกลุ่มอย่างนี้เสร็จแล้วคุณครูก็นำ ตัวพวกนี้มาใส่นะครับจึง มาใส่นะครับ คุณครูก็ใส่แล้ว หนึ่งอัน แล้วก็คุณครูก็ต่อไปนะครับ อันที่สองอันที่สองก็เอามาใส่ในกลุ่มนี้นะครับ แบ่งเป็นสองกลุ่ม ผัดกันใส่ทีละทีละอันทีละอันทีละอันจนหมดนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าหมดเนี่ยมันจะหนึ่งกลุ่มมันจะมีกี่อันนะครับมันจะมีกี่อันโอเค หนึ่งอันนะครับ ใส่เข้าไปใช้ไปแล้วตัดทิ้ง ต่อมา ใส่เข้าไปนะครับเมื่อกี้ใส่ไปหนึ่งอันอันนี้กลุ่มนี้ก็ต้องใส่ ไปหนึ่งอันด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ทีนี้ ก็เหลืออัน เหลือสามอันสุดท้ายคุณครูก็ ใส่ตัวนี้นะครับ ชึงแล้วก็ตัดปลายนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ชึงตัดปลายนะครับ ทั้งหมดก็ครบแล้วนะครับมีหกอันแบ่งเป็นสองกลุ่ม มันก็จะได้กลุ่มละสามอันเขียนเป็นตัวเลขเฉยๆมีตัวเลขกับเครื่องหมายหารเครื่องหมายเท่ากับนะครับมีอยู่หกนะครับมีหกอัน แบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับหารด้วยสองกลุ่ม นะครับมันก็จะได้อะไรครับ มันก็จะได้เท่ากับ สามอันนะครับ ถ้าเกิดคุณครูเขียนเป็นภาษา พูดนะครับแบ่ง มีตัวนับอยู่หกอันนะครับคุณครูเขียนอันนี้ ใช้ปากกาเล็กลงหน่อยนึงนะครับหกอันแบ่ง เป็น สองกลุ่มนะครับแบ่งเป็นสองกลุ่ม จะได้ กลุ่มละนะครับจะได้กลุ่มละ สามอันนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะทำโจทย์อีกสองข้อนักเรียนก็จะเข้าใจโอ้โหมันอย่างนี้นี่เองโย่ นะครับ เย่ก็มาถึงสองข้อสุดท้ายแล้วนะครับในสองข้อสุดท้ายนี้เป็นการตอกย้ำตอกย้ำเข้าไปย้ำเข้าไปนะครับให้เราเข้าใจถึงสิ่งที่เราพูดเมื่อกี้นะครับให้นักเรียนอ่านโจทย์อย่างระมัดระวังว่ามันแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ ถ้ามันมันแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละหมายถึงว่า มีกี่กลุ่มก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ากลุ่มละเท่านี้เท่านั้นอันก็ใส่เข้าไปทีละกลุ่มทีละกลุ่มทีละกลุ่มจนครบนะครับ แล้วถ้าเกิดมันแบ่งเป็นห้ากลุ่มอย่างนี้นักเรียนก็ เขียนกลุ่มห้ากลุ่มเลยแล้วก็เอามาใส่ ทีละอันกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่กลุ่มที่ห้านะครับกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่กลุ่มที่ห้าใส่จนครบทุกชิ้นนะครับก็มีเท่านั้นนะครับเราก็มาดูโจทย์ต่อนะครับโย่นะครับ อันนี้ก็คือตัวนับเก้าอันนะครับแบ่งเป็นกลุ่ม แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสามอัน เราก็เขียนหนึ่งกลุ่มแล้วก็ใส่สามอันจนครบนะครับแล้วก็เขียนกลุ่มต่อไปนะครับคุณครูก็จะเริ่มนะครับ คุณครูก็ขออนุญาตเขียนแบบนี้บ้างแบ่งเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มละสามอัน อันนี้ก็ใช้ปลายหนึ่ง สอง สามแบ่งเป็นกลุ่มนะครับอันนี้ครูเขียนทีสามอะไรหนึ่ง ครับเบียดกันนิดนึงจะได้ อบอุ่นนะครับ โอเค อบอุ่นนะครับสามอันเสร็จแล้วครับ ก็แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสามอันเสร็จแล้วครูก็เขียนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็เขียนใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ไปเลยสามอันหนึ่ง สอง สามนะครับ เราก็จับเข้ามาใส่สามอันนะครับเราก็จับเข้ามาใส่สามอันนะครับ โอเค ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ อีก มันยังเหลืออีกใช่ป่ะเหลืออีกสามอันนะครับเหลืออีกสามอันเราก็เขียนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเราก็เขียนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ใช้ไอ้สามอันที่เหลือมาใส่ในกลุ่มนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านค่าว่ามันได้กี่กลุ่มได้อะไรเท่าไหร่นะครับโอเคสองนะครับสามปรากฏว่า มีอยู่ทั้งหมด เก้าอันนะครับแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสามอัน หนึ่ง สอง สามนะครับแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสามอันได้ทั้งหมดกี่กลุ่มหนึ่งกลุ่ม สองกลุ่ม แล้วก็สามกลุ่มนะครับเขียนเป็นภาษาตัวเลขอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัวหารแล้วก็เครื่องหมายเท่ากับก็คือมีทั้งหมดเก้าอันนะครับ แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสามแบ่งก็หมายถึงหารนะครับ แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสามนะครับ แล้ว กลุ่มละสามอันจะได้ทั้งหมดกี่กลุ่มคำตอบก็คือได้สามนะครับได้สามกลุ่ม ก็มีทั้งหมดเก้าอันนะครับคุณครูเขียนสั้นๆนะครับ แบ่งเป็น ถ้าเขียนยาวๆก็จะต้องพูดว่าตัวนับ เก้าอันอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเราจะประหยัดเวลานิดนึงแบ่ง เป็น กลุ่มละสามอันกลุ่มละนะครับกลุ่มละสามอัน ได้ทั้งหมดนะครับ สามอันนี้สามอันไปแล้วอันนี้ก็ต้องเป็นสามกลุ่มนะครับ เป็นไงครับถึงเวลานี้ ดีขึ้นไหมครับ อ๋อถ้าเกิดไม่ดีขึ้นครับเราก็กลับไปดูที่ข้อหนึ่งข้อสองใหม่แล้วนักเรียนก็จะเข้าใจไปเองนะครับโย นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อสี่ต่อนะครับซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนักเรียนก็จะเข้าใจโอ้ มันอย่างนี้นี่เองนะครับโย โยเราก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับนักเรียน ในข้อนี้นะครับก็เหมือนข้อที่ผ่านๆมานะครับต้องอ่านโจทย์ด้วยความระมัดระวังมีแค่นี้เองนะครับว่าแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละ หรือแบ่งเป็นสองกลุ่มแบ่งเป็นสามกลุ่มแบ่งเป็นห้ากลุ่มนะครับ มีแค่นี้เองที่มันแตกต่างกันเรามาดูข้อนี้ว่ามันจะแบ่งยังไงนะ อุ้ยนะครับตกใจ โอเคเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ทีนี้ เราก็อ่านโจทย์นะครับตัวนับสิบสองอันนะครับแบ่งเป็นสามกลุ่ม ได้กลุ่มละกี่อันนะครับได้กลุ่มละกี่อันนะ นะครับแบ่งเป็นมีทั้งหมดสิบสองอันแบ่งเป็นสามกลุ่มเราก็เขียนเลยว่าสามกลุ่มนะครับเราเขียนเลยนะครับ คุณครูก็เขียน อาจจะมีพื้นที่ สามกลุ่มหนึ่งกลุ่ม สองกลุ่มนะครับ แล้วก็สามกลุ่มนะครับ คุณครูมีสามกลุ่มนะครับ มีอยู่สามกลุ่มโอเคเราก็เอาสิบสองอันนี้มาใส่ในสามกลุ่มนี้นะครับ พื้นที่มันอาจจะแคบหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคเราก็เริ่ม เราก็เริ่มจากตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งโอเค เราก็เอาตัวที่หนึ่งมาใส่นะครับหนึ่ง แล้วเราก็ยังไงต่อครับ แล้วเราก็เอาตัวที่สองนะครับ มาใส่นะครับตัวที่สองก็มาใส่ อีก กลุ่มหนึ่งนะครับมันจะได้เท่าๆกันนะครับแล้วก็เอาตัวที่สาม มาใส่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ได้แล้ว แต่ละกลุ่มในสามกลุ่มนี้นะครับในสามกลุ่มนี้ มีกลุ่มละหนึ่งอันและ เราก็ใช้ไปสามอันแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับตัวที่สี่นะครับเราก็เอามาใส่ นะครับ กลุ่มแรกนะครับแล้วก็ตัวที่ห้าเอามาใส่กลุ่มที่สองนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆปิ้งนะครับแล้วก็ ตัวที่หกนะครับเราก็เอามาใส่นะครับ เอามาใส่ โอเค ทีนี้เราจะเห็นว่ามีกลุ่มละสองอันแล้ว เราก็จะใช้แถวล่างเนี่ยนะครับมาใส่อีกนะครับ ตัวนี้ปุ๊บเราก็เอามาใส่นะครับ เอามาใส่ แล้วก็ปุ๊บเอามาใส่นะครับ เอามาใส่ ใส่ทีละกลุ่มทีละกลุ่มนะครับ กลุ่มละอันกลุ่มละอันนะครับ เอามาใส่แล้วก็ปุ๊บนะครับเอามาใส่ กลุ่มละอันกลุ่มละอันโอเค จะเห็นว่า ทุกกลุ่มจะมีสามอันแล้ว สุดท้ายนะครับ มันเหลืออีกสามอันนะครับคุณครูตัดออกจึงจึงจึง เอามาใส่ทีละ กลุ่มละหนึ่งอันเลยนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วหนึ่งอันจบไปนะครับ อันที่สองจบไปอันที่สามจบไปนะครับ เราก็สรุปได้ว่าตามที่โจทย์บอกนะครับมีตัวนับทั้งหมดนะครับสิบสองตัวนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามนะครับ จะได้กลุ่มละกี่อันถ้าเรา ถ้าเราดูในแต่ละกลุ่มนะครับเราดู มันก็จะมีทั้งหมดกี่อันครับ หนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันกลุ่มนี้ล่ะหนึ่งอัน สองอันสามอันสี่อันกลุ่มนี้ล่ะหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันนะครับ แต่ละกลุ่มก็จะมีอยู่สี่อัน เขียนเป็นตัวเลขหรือประโยคสัญลักษณ์นะครับเดี๋ยวนักเรียนจะเรียนต่อในบทต่อไปนะครับคำว่าประโยคสัญลักษณ์นะครับอันนี้เราเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ มีทั้งหมดสิบสองอันนักเรียนดูตัวเลขครับแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มละกี่อันอันนี้ที่เราหาโจทย์ได้แล้วก็คือสี่อันนะครับ เราก็เขียนเป็นโจทย์เอ่อเป็นประโยคสัญลักษณ์นี้สิบสองอันแบ่งก็คือการหารนะครับแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ แล้วก็ได้ทั้งหมดกี่อันมีทั้งหมดสี่อันในแต่ละกลุ่มนะครับ ก็คือมีสิบสองอันนะครับ เครื่องหมายหารก็คือแบ่งเป็นนะครับแบ่งเป็น สามกลุ่มนะครับสามกลุ่ม ได้กลุ่มละนะครับได้กลุ่มละ สี่อันนะครับ โย ทั้งหมดนี้ก็คือคณิตศาสตร์นะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนเรียนคณิตศาสตร์อย่างมีความสุข หากมีอะไรนักเรียนก็ทิ้งคำถามไว้ที่ใต้วิดีโอข้างล่างนะครับ แล้วหนูๆนักเรียนผู้ปกครองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะครับ เป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดๆไปบทเรียนต่อๆไปนะครับ โย
And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.